แนวทางรัฐบาลจ้า สวัสดีค่ะ หวยครั้งแรกที่ออกห้าแปด จับคู่เลย เจ็ด ห้า เจ็ดแปด เจ็ด สาม เจ็ดศูนย์ แปดห้าแปดแปด แปดสาม แปดศูนย์ หลักร้อยมี สองบวกสองเท่ากับสี่ สองบวกห้าเท่ากับ เจ็ด สี่ห้า สี่ห้าหลักร้อยมี สี่ห้าเจ็ด เอา ชอบ ห้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด สาม ห้าเจ็ดศูนย์ ชอบจับเอานะคะ แค่นี้แหละ พอพอ เจ็ดกับสี่เจ็ดกับสี่เจ็ดกับสี่มันจะมาอะไร ชนที่เจ็ด ชนที่ห้า เน้นเจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดยังจะมาอีกเจ็ดยังจะมาอีก จะจับหลักร้อยให้หมดเลยจับหลักร้อยให้หมดเลย มี พิจารณาเลือกเองนะคะเลือกเอาเองนะคะเลือกเอาเอง จะมีสี่ เจ็ด ห้า สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ด ห้า ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดศูนย์ เลือกนะคะ เลือกเอานะคะ ถ้าชอบก็เลือกตามตามใจเราเลย ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ โอเค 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 ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่าน แค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ โอ้ลืมลืม <laughs> ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่าน แค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า